รวมคำถามสุดฮิต
ไม่มีสลิปเงินเดือน ยื่นได้ไหม
ยื่นได้ค่ะ เพราะว่าไม่ใช่ทุกอาชีพที่จะต้องใช้สลิปเงินเดือนนะคะ อย่างเกษตรกรค้าขายหรือว่าพนักงานรัฐวิสาหกิจก็สามารถใช้เป็นหนังสือรับรองเงินเดือน ถ้าเป็นอาชีพค้าขายนะก็สามารถใช้ statement รับรองได้ค่ะ ส่วนอาชีพเกษตรกรนี้ก็เป็นสมุดเล่มเขียวได้ค่ะ กับโฉนด
นิสิตนักศึกษา ยื่นได้ไหม
ยื่นได้ค่ะ แต่ต้องมีผู้ปกครองหรือว่าคุณพ่อคุณแม่นะคะ เข้ามาร่วมอยู่ในสัญญาด้วยค่ะ
เกษียณแล้วยื่นได้ไหม
ยื่นได้ค่ะ ถ้าอายุไม่เกิน หกสิบห้า ปีแล้วยังได้รับเงินบำนาญอยู่ค่ะ
ฟรีแลนซ์ยื่นได้ไหม
ฟรีแลนซ์หรือว่าไม่มีงานประจำนะคะ ก็สามารถออกได้ค่ะ ก็สามารถใช้ statement นะคะ ในการยืนยันแหล่งที่มาของรายได้นะคะ หรือว่ามีทวีห้าสิบค่ะ
ภาระเยอะยื่นได้ไหม
ภาระเยอะยื่นได้ค่ะ ธนาคารชอบมากสำหรับบุคคลที่มีเครดิตเยอะผ่อนดีผ่อนตรงค่ะ
ไม่ได้เป็นคนไทยยื่นได้ไหมคะ
ออกได้ค่ะ ถ้าไม่ใช่คนไทยนะคะ ก็ขอให้มีเอกสาร work permit อ่า พาสปอร์ตนะคะ แล้วก็เอกสารยืนยันที่อยู่ แล้วก็ที่ทำงานอย่างชัดเจนค่ะ ก็สามารถออกได้ค่ะ